กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสบายดียามสวยพี่น้องจ้ะ ยินดีหับส้มส่งของแม่ต้าพี่น้องยามสวยขึ้นจากฮดสวนแม่ต้าสิไปขุดกระปูพี่น้อง ขุดกระปูขุดกบ ทันใดกบก็เอากบจังหน่อยสิว่าได้กบคืออัน เอาไปขุดกระปูกระปูก็เอามานี่ แม่ต้าสิขุดกระปูไปขายก่อนพี่น้องเอ้ย มีออเดอร์กระปูเข้ามาแล้ว นี่แหละดอกขุดตามพายนี่แหละพี่น้อง แต่กะบ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลายเนาะ ลองไปขุดเบิ่งก่อน ชาแต่เก่าก็ว่ามีหลายอยู่ดอกกระปู มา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  มาขุดกระปูนำกัน ขุดกระปูตามน้องตามพาย พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ ใครว่าง มาขุดกระปูน้ำข่อยเด้อ ใครสิมาก็มาเด้อขุดกระปูเด้อ หาฮูก่อน มาเลาะน้ำกันพี่น้อง มาเลาะน้ำกันสิมานกบเด้อมานกระปูเนาะ หารุ่นหาส้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ทักกบทั้งกระปูพี่น้องเอ้ยเอาเบิดเฮาน่ะ ไม่ได้เลือกสั้นวัดน่ะ เขียดก็เอากบก็เอา ปูนาก็เอา กบก็ได้หลายโตเติบได้กบอ่ะน่ะ สิปลายเด้อกบกัน แม่มันโตใหญ่เลยไว้ นี่มีตัวใหญ่ตัวน้อยตัวห้ามปนกัน ได้หลายเติบกระปูก็ประมาณเศร้าสามสิบเลย ไปหลอกไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย ได้หมูละบาทนี่จังงามได้เลยสิได้เมื่อ กี่มาแต่เช้านะมาผู้เดียวบาทนี่มาแม่ขมีมาน้ำหลัง แม่ขมีมาน้ำหลังบ่ได้เมื่อง่ายดอก คนละกบมา คนละกบมาพาหาละบาทนี่ นี่เด้นี่หูนี่เจ้าก็มีคือเกี่ยงขากแท้ เกี่ยงขากแท้นี่มึงมึงกบแน่แน่กบแน่แน่ สิบสองโมงเลยพี่น้องเอ้ยเที่ยงเลย ไปจักโตเลยเดี๋ยวนี้นะ ฮะ โอ้ยปันนั่นบ่เดี๋ยวนี้ อืม ฮึฮึ แง่เลยโอ้เซียนหากิน เฮาน่ะมีแต่ขุดอย่างเดียว แง่เบิ่งหูตื้นขุดละ กบก็เอากระปูก็เอาเฮาน่ะอ่ะ
เอาไปขายอยู่เนาะ
ขุดเบิดกระปูก็เอาเบิด
เอาไปขายเนาะ
เรียบพวกแม่เขามีนะกบก็เอาไปขายบริกินบ่ พวก ความกินกับบ่กินจนเปิด บ่บ่บ่แย่แล้วแย่แล้ว
ขายเพิ่นคือเป็นเงินเป็นเงินคือตลาดที่ขนมให้ลูกนั่นแหละ มันโหลดให้ลูก
อืม ขายแม่ก็มีว่ะ เอาเพิ่นบ่กินเด้ แต่แม่ต้าน่ะก็กินอยู่ ก็มันได้หลายก็แบ่งขายคือกัน ตาก็ได้
ใช้เงินยูทูบของพี่แต่ซื้อเพื่อนพี่เกลือก็บ่ได้
ปีละเถื่อก็บ่ได้ แม่ก็มีอยู่จมเลยเด้อ อยากกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย คิดเห็นน้ำอยู่เฮือนเลยบัด แล้วกันแล้วกันอยากกินน้ำแล้ว บ่ได้ถือน้ำคิดเห็นจึงปิงจึงปิงแต่น้ำอยู่เฮือนนะบัด มาเลาะคุดไปหน่อยได้ทั้งกระปูได้ทั้งกบ เดี๋ยวบักหลายหนึ่งได้เขาก็ได้ ต้องลมดอกกระปู ปูแน่กบแน่ กบก็ได้ สิบปลายผู้ได้กบก็ได้สิบปลายเกือบเศร้าผู้บ่จัก หิวจนนัก <laughs> หิวจนนักระบักหลายๆเลยหมานแล้วมันนี่ ลมแสลมว่าโอ้ย กบปะ กบไปเข่าไปจัก กบบ่ น่ะ นาน แม่ก็มีเซียนหากินบ่มีหักขายอีก แหน่เอาแต่กบเลยแม่ก็มีนะบ่คุดซ้ำๆหนึ่ง แหน่เอาอย่างเดียวอ่ะ คนเซียนหากินนั่นน่ะแหละพี่น้องแม่ต้าคุดคูฮู้ ที่แต่ว่าฮู้มันบ่เลิกเนาะใส่โลด จะถึง บางเถื่อก็มีทั้งกบทั้งกระปูบางเถื่อก็มีแต่กระปูเอาเบิด
น้ำก็เปียกมีจะขับ ตกตัวมีตาโคลได้นะมันเลิกได้นี่
เลิกบ่
โอ้ยลมหัวอยู่มือ
บ่ ว้ายคันปั้นนั่นเลยอย่าไปได้ เอากันบ่ได้ได้ได้
เลิกได้นี่ น้ำก็ปลกเด้ ยังหลุดอยู่ได้
พอมาปลูกหมักสลีอยู่พี่พุ่นแหละ น้ำลาย หาอยู่หากินพี่น้อง หาขุดหาเขี่ย เอาไป พอได้กินในครอบครัวฮะ พอไปได้ซื้อได้แลก กบเขียดกับปู เอาแป้งเอาเบิด ดีแต่ว่าเห็นหู ใส่มันโลด หากินแบบบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยฮะ
เขียดหัวจะอึดเลยเนี่ย
อึดแล้ว
เขาหากลางคืนเขาเอาแหนงมา
เอ้า กลางคืนก็หาประเด็นปัดโธ่
เอาแหนงมาขังมาออก
เออ ดู หากลางคืนมันยังมาสิยัง อืม หาหาขายเอาไปดิ ไปเลาะไปนำกันพี่น้องเลาะไปนำกัน นี่ แยกออกแล้วกบอันนี้ปูนา เต็มมาหยะนะแม่นปูนาเลยส่งหน่อยสิกินบ่ปูนาเนี่ย
ปูนาหลังซอ
นี่ใช่ บ่นั่นซื่อๆอันนี้สิแกงปูนาใส่กับกบ เอ้กบเฮาก็ได้เศร้าเอ็ดโตมันหักโตบ่ใหญ่ ปูนาหลายๆปูนาได้
เช้าเอ็ดโต
ปูนาได้แปดสิบหกโต
ปัดโธ่นับข้างใน
น้อย
ตา
แม่น
ก็ไปเช้าเอ็ดโต
อ่า ตัวน้อยเฮ้ยเอากระโตกบสิว่าได้จ้ะ
จำเขียด
อันนี้ปูนานี่ปูนาได้แปดสิบหกโต อันนี้เอาสิเอาไปส่งมันใหญ่เงิงอัน เอาไปแกงประมาณสิบกว่าโตนั่นนี่อยู่ในเรือสิประมาณหกสิบกว่า ปูนา เอาเพิ่นจะเอาไปดองว่าซะ น้องนี่เข้าครัวเห็ดกินแกงกบใส่ปูนาพี่น้อง แม่ต้านะหากะมาฮอดแต่หากินหากะมาฮอด โอ้ลมขักลมแหน่ลมแถ่ลมหวาเด้บางแหน่ผุนต้นหมากม่วงเฮา
จะลงมาได้ครบ
อ้าตัวคือว่าคือว่า พวกหลังคาเฮือนเฮาก็ สิเปิดไปล่ะ ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้า เบิ่งฝากส้มก็ไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องไอ้น้องเน็ตว่ามีแต่ลมบ่ได้คบผู้บ่าวก็ได้ว่าซะ สบายดีพอกันคลิปหน้าพี่น้อง